อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนดีจีสัตว์โดนดีจี เหี้ย อย่างไก่อ่ะ
โอ้แก๊งไม่มี อี พี กูจะอ้วกว่ะ
ไอ้เหี้ยโดนดีจีตบไอ้สัตว์
ในวอลพวกกูบานเลยสัตว์
อันนี้ มึงเอามาแต่ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยไอ้นักรบรบแก๊งของก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมึงบอกว่ากูจะหมดในวอลพวกกูหมดมึงหมดจริงกูเอามึงหมดจริงกูบอกเลยนะได้หมดมึงหมดแน่
โอ้ยเอ้ย
เปี้ยง
เหี้ยอะไรพูดก่อนดีควายโง่มึงยังควาย
ดีแหละ
เอาเสียงไปไหนเสียงไปไหน
ไอ้เหี้ยดีจีคอเมืองไม่เอากลัว
กินโหลเอ้ยมึงชุบพี่ดิ
โอ้ยจะแพ้เพราะว่าไม่มี อี เอ็ม พี เลยนะจะบอกให้นะเว้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
และเซิร์ฟแพ้ด้วย
เฮ้ยมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนดิ
What the fuck โอ้ยเหี้ยเต็มบบเลย
เออไม่ใช้ อี เอ็ม พี กันเนาะพวกมันอะ
โอ้ my god
ควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย น้อง
อันนี้มันมีสภามันมีสภาเข้ามายังในฟรีดอมเนี่ยมันมีสภาเข้ามายังวะหรือว่ายังไม่มีตอนนี้เห็นเขาประชุมเรื่องว่าจะเอาสภาหรือไม่เอาสภากันอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงเอามึงไอ้เหี้ยเอ้ยพวกเราไม่มี อี เอ็ม พี ได้ไงวะ น้อง เฮ้ยเขาวอด้วยมึงบอกเพื่อนเขาวอด้วยดิเขาวอดิ
เฮ้ยเขาวอดิเขาวอดิเขาวอดิ
การบริการ
ยังเนี่ยอ๋อ
มึงไม่มีอี พี กันได้ไงวะ
เฮ้ยเขาวอเขาวอพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ย้ายบ้านนะบ้านบ้านเราโดนยึดนะย้าย
กำลังมั้ง ผมผมมองว่าเสน่ห์เล่นแบบไม่มี ที ซี เหมือนเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้เลยเว้ยตอนแรกอ่ะเอาจริงๆนะผมคิดว่าแบบเมื่อก่อนอ่ะมันสนุกแต่ตอนเนี้ยยุคสมัยมันเปลี่ยนเว้ยซึ่ง ยุคสมัยมันเปลี่ยนอ่ะแล้วแล้วพวกเราอ่ะพวกเราอ่ะเล่นได้กันอยู่แล้วแต่คนอื่นอ่ะมันมันเล่นกันไม่ได้เว้ยเข้าใจไหมมันทำให้คนอื่นอ่ะมันเล่นยากตอนไม่มี ที ซี ซึ่งมี ก็ดี ไม่มีก็ได้แต่ตอนเนี้ยสมัยเนี้ยมันไม่ได้แล้วเว้ย ตอนเนี้ยสมัยเนี้ยพูดตรงๆนะสมัยเนี้ยไม่มีไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ย แก๊งเล็กอ่ะเขาจะอยู่ไม่ได้เว้ยอันเนี้ยเข้าใจนะแต่ถ้ามี ที ซี ตอนเนี้ยผมมองว่าการมี ที ซี อ่ะสนุก มันไม่เหมือนตอนที่เราโดนเบรกเว้ย ตอนเนี้ยผมมองว่าตอนมี ที ซี อ่ะสนุกตอนเนี้ย ที ซี มันเริ่มปรับ มันเริ่มปรับมาทำให้เราแบบเข้าใจในกฎหรือว่ากฎอะไรที่มันแฟร์ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดีนะมันไม่ใช่วันมันไม่ดีนะเว้ยตอนเนี้ยที่ผมกลับมาเล่นแฟมเนี่ยผมรู้สึกว่าการมี ที ซี อะดี ตอนเนี้ยนะผมรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาก็คงกฎมันหลวมอะเนาะแต่ตอนเนี้ยกฎมัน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 แข็งขึ้นแล้วอ่ะผมมองว่ามันสนุก
โง่ไอ้ควายอยู่ในกองขยะไปดิมึงไอ้กระจอกไอ้กะโหลกเอ้ยน้องนี่ครับไอ้ที่นี่ไม่ไหวกูแน่ไอ้น้องไอ้กะโหลกเอ้ย
โอเค ตรงตำรับ FiveM จริงว่ะไอ้เหี้ย
เอามาแต่นักรบไม่มีของเลยมาเอาศพมาหน่อยดิในในในถังขยะเนี่ย
อุ้ยไอ้แกงกูไม่มี อี เอ็ม พี ได้ไงวะเย้ย
แล้วโดนอุ้มยังวะโดนห่อแล้ววะ
คือเมื่อกี้ผมรู้เลยว่าไม่มีอาคีคือ
ยี่สิบนาทีดูดิว่าไง
มึงต้องไป craft เลยอะเผลอๆอะมึง fight กันอยู่คือมึงต้องแยกตัวไป
ขอดูดิ
craft เลยเมื่อกี้ผมสั่งให้อานิอานาวินไป craft เลยเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าสู้มันไม่ได้อยู่แล้วเว้ยถ้าคือพวกนี้มันสู้เราไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันอยู่บนรถอะไอคนที่อยู่ข้างล่างอะสู้เขาไม่ได้
เอาจริงๆ Freedom อ่ะเออผมเข้าใจนะตอนแรกเออมันมันดูของตอนแรกอะผมคิดว่าของมันขึ้นง่ายเว้ยทำไมแต่ผมรู้สึกว่าคือของอะบางอย่างอะมันหาง่ายแต่บางอย่างอะมันหายากมากอย่าง power stone อย่างเงี้ย คุณมีเงินอะคุณก็ไม่หาซื้อของได้ในรอบเดียวเว้ยผมก็ไม่เข้าใจตอนเนี้ยว่า เมื่อไหร่อ่ะเขาจะปล่อยของให้พวกเราค่ะดูดิขนาด Freedom ตอนเนี้ยแม่งมีปืนมีไม้มีอะไรดูดิผมสนใจปะผมยังไม่สนใจเลยเพราะว่าแม่งผมขึ้นไม่ได้เว้ย ขนาดตัวผมเองอะที่ผมแบบซัดกาชาเยอะมากอะ ผมยังขึ้นแค่ของของผมยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย Freedom นะ เมื่อไหร่อ่ะเขาจะปล่อยของมาสักทีเว้ย ถ้ามันปล่อยของมาให้มันง่ายขึ้นกว่านี้ให้มันเล่นกันแบบให้คนอื่นมันขึ้นง่ายกว่านี้มันมันจะดีมาก อันนี้ก็ต้องไป ลองไปคุยเสนอเอ็กให้ผมหน่อยเดี๋ยวเพราะว่าผมผมไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับหลังบ้านแล้วผมผมพูดอะไรไม่ค่อยได้เว้ย ตอนเนี้ย เพราะว่าผมผมเน้นไม่ยุ่งเข้ากับกิจกรรมอย่างเดียว ถ้าคุณเอาไปพูดได้ก็จะดีมากเลยจริงๆผมมองว่าปล่อยมาเหอะของอ่ะให้มันขึ้นง่ายๆหน่อยให้มันเล่นกันง่ายๆหน่อย เพราะว่าเซิร์ฟเราแม่งตอนนี้คนแม่งมองว่ามันยากไปแล้วอะ Freedom อะยากแบบยากเกินอะยากมากอะ
ต้องขอให้คนถือสักสองสามสองสามอาคีอ่ะ ผมว่าผมต้องเล่นปืนไว้อ่ะไม่ต้องเล่นไฟหรอก พวกนี้มัน story มันยังไม่แข็งอ่ะมันแบบมันยังไม่แข็งอ่ะ
ผมว่าช่วงแรกอะขึ้นง่ายจริงเว้ยไม้หรือว่าอะไรเนาะผมว่าแรกๆอะขึ้นง่ายแบบปั๊บปั๊บร้อยเปอร์เซ็นต์ติดโป้งเลยอะไรประมาณเนี้ยคือขึ้นง่ายอยู่นะแต่รู้สึกว่า tier หลังๆอาวุธสูงๆตั้งแต่มี power stone เข้ามาโอ้โหแม่ง
ติดสงครามร้อยร้อยหก สิบเค <laughs> ใช่เหรอวะ
ปืนอะแบบโอ้ คิดแล้วท้ออะ
เฮ้ยแล้วแล้วไอ้ที่มันทำให้เรา warp มันคืออะไรวะเรามีไหมแก๊งกูไม่มีอีกแน่นอนมีไหมไอ้ที่มัน
แรกๆอะ
warp warp ได้อะไปกระลักอื่นอะเซิร์ฟนี้ไม่วะวะต้องมีดิวะเพราะว่าเขาใช้กัน แก๊งกูไม่มีอีก ล้านเปอร์เซ็นต์ มันไม่พอเว้ยเนี่ยมันอยากเล่น story กันจังเลย อืม
จิ๋วมึงดูคนให้กูหน่อยนะจิ๋ว ดูคนให้หน่อยนะว่ายังไงเนี่ยมึงลองตามดิเนี่ยไอ้ที่คนที่ยังไม่มาเนี่ยมึงลองตามให้กูหน่อยดิ
ครับ
ไอ้ยอดที่อะไรอย่างเงี้ยมึงลองตามดิ
เอ่อ ของเราน่าจะขาดแค่ยอดคนเดียวครับลุงแล้วก็กับพี่จุก
เออมึงลองตามดิมึงลองดูดิว่าน้องๆมันตามได้ปะเดี๋ยวกูขอนั่งดูไอ้พวกไอ้เซิร์กมันในนี่ก่อน
ครับ แล้ว ได้ครับได้ครับได้ครับได้เดี๋ยวผมตามให้ตอนนี้
ไม่ใช่แบบใต้คอมเมนต์หรอกว่ามันของขึ้นยากในตัวผมอะผมก็ยังรู้สึกเลยว่ามันยากก็อย่างที่บอกอะ ทุกคนลองสังเกตนะเว้ยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สมมติถ้ามีที่อะไรใหม่ๆในเมืองเนี่ยผมอาจจะเป็นหนึ่งในหนูทดลองทดลองคนนั้นคนแรกเสมอเว้ย แม้จะปืนบวกเชี่ยอะไรก็แล้วแต่ผมอาจจะเป็นหนูทดลองแต่อันเนี้ยใน Freedom อะมึงเคยเห็นกูเข้าไป ใฝ่อยากได้อาวุธไหมไม่มีนะเว้ยเพราะว่าไม่ไม่มีปัญญาเว้ยเข้าใจไหมไม่มีปัญญาที่จะขึ้นไปได้อะไอ้เหี้ยขนาดไอชิโร่อะ แม่งยังไม่ไหวอะ ไอ้เหี้ยมันยังไม่ไหวที่จะรับของมาขึ้นได้อะมันยากมากเว้ย Power Stone ใช้เท่าไหร่ในการขึ้นปืน แล้วแม่งบางคนแม่งมีแต่แม่งก็กักของชิบหายเลยไอ้เหี้ย เข้าใจแหละว่าเขาเขาไม่อยากลดอะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันของมันไม่ได้รีบขายอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบ เฮ้ยมันหายากไปหมดอะทุกอย่างคือมันดูยากคือมันคือผมมองว่าหลักๆอะพวกเพชรฟงเพชรฟ้ามันง่ายมันมีเกลือนเลยเพชรฟ้าเนี่ยพันถึงสองพันเม็ดมันมันมีอยู่แล้วแต่หลักๆคือไอ้เหี้ยแม่งคือ power stone กับพวกแร่ใหม่อะ แร่ใหม่ที่มันเอาเข้ามาซึ่งมันหายากเว้ย แต่ผมว่าต้องต้องรีบแก้ไขจริงๆต้องแก้ไขเดี๋ยวน่าจะแก้ไขได้อยู่แล้วเอ็กอะมันรับฟังอยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องรับฟังจังหวะที่แบบคนเรียกร้องเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย
เอ้ย เอ็งก็ดูถูกข้าเก
เนี่ยผมช่วยเป็นกระบอกเสียงให้แล้วในฟรีดอมอะ
ินเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูข้าแก้เกมแบบกุนซือ ไอ้หนู ลูกป้า ให้มันยิ้มก่อนก่อนพวกเนี้ย
แต่ผมว่าไอ้เซิร์กแพ้ดีจีเชื่อผมเลย เออแต่เขามีงานใหม่มานี่เขามีงานใหม่มันน่าจะง่ายหรือหรือเปล่าตอนเนี้ยมีงานใหม่เข้ามานะมีอัปเดตแล้วเห็นปะ ใน Freedom อะผมยังไม่ได้เข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู
อ๋อ มันต้องกด G ตลอดอ่ะ ผมเพิ่งรู้เนี่ย แต่น่าจะไอ้กินน่าจะดูจากศพน่าจะโดนกันไม่เยอะนะ
แต่ Freedom อะผมบอกว่าอุ้มง่ายเนาะผมบอกว่าคนน่าจะชอบนะอุ้มอุ้มอันเนี้ยผมบอกว่าน่าจะน่าจะชอบปะ
อุ้มอ่ะใช่ปะ น่าจะโดนไม่เยอะนะ น่าจะออกไปข้างนอกก่อนปะ
น่าจะเล่นง่ายอุ้มง่ายอย่างเงี้ย แล้วเร็วด้วยไม่เปื่อย
ไหวผมบอกให้
ผมมองว่า
ไหว ไหว
สนุกนะ
จะบอกให้
แบบคนนอนไม่เปื่อยเกิดมาก็ยังซัดได้ต่อติดคุกก็แป๊บเดียว
ไหวเลย มันไอ้พวกนี้มันเด่นปืนเยอะเว้ยแต่มันมีวิธีอยู่เว้ย ชิว ผมบอกให้ มันชอบเล่นปืนในพวกเนี้ย มันมีวิธีอยู่
และยากันเขามายังเอามาปะเอามาแล้วปะยากันอะ
แค่ไฟปืนให้ชนะแล้วก็ปืนก็ค่อยตลบมันอีกทีนึงไม่ใช่ปัญหาหรอกพวกนั้น มันยิ่งใช้ปืนก็ กระสุนอะ ถ้ามันเน้นเล่นปืนอย่างเดียวอะ กระสุนมันต้องคราฟเยอะมากๆเว้ย เราแค่ต้องรีไฟสู้มัน ไม่ครับเซิร์ชจิงโจ้ครับผม ผมเซิร์ชจิงโจ้นะไม่ใช่โซโอริโอครับผม เฮ้ยหลวดไปไหนวะ ไอ้หลวดมึงช่วยกูหน่อยดิ มึงอย่าเอาต้อนรับกูเลยนะ กูไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยมึงมาถึงมึงแจ็คกูเจิมเลยเหรอ โหเมื่อกี้ผมไอ้ช่างแต่ไฟแม่งแย่จัดเลยว่ะแม่งคือมันชนะแหละไอ้เหี้ยมันมันตายโคตรเยอะแต่คือมันไม่มี อี พี เว้ยคือแม่งแม่งเชี่ยมากเลยเว้ย
เริ่มจะรีละ แฟมติดนานเออใช่ใช่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ Freedom กับแฟมอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ รูปแบบการเล่นก็ไม่เหมือนกันแล้วมีเทเลพงมี teleport มันรูปแบบการเล่นไม่เหมือนกันครับแต่ Freedom ที่ขาดอยู่ตอนเนี้ยที่ผมมองอ่ะคือยากขึ้นของยากถ้ามันง่ายกว่าเนี้ยผมมองว่า
แต่อุ้มใหม่โคตรง่ายนะยี่สิบนาทีกดเคสแล้วก็
ดี ดีเยอะ ดีเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่แต่ก็ดี
เนี่ยผมว่าอะไร
เน้นไว
แม่งมีแค่สิ่งเดียวเว้ยของอะต้องหาง่ายกว่านี้
ไม่น่าเบื่อดิ สิบนาทีก็ได้ซัดกันละ
ผมมองว่ารูปแบบการเล่นของ Freedom มันสนุก
ไม่มันไม่ค่อยเกมแล้วนะ เล่นง่ายเนาะ
ให้เพื่อนซ่อมให้ให้เพื่อนซ่อมให้
หนึ่งจุดศูนย์ปิดแล้วเหรอหนึ่งจุดศูนย์ยังไม่ได้ปิดไม่ใช่เหรอหนึ่งจุดศูนย์อะ มันก็ไม่ไม่ปิดไม่ใช่เหรอหนึ่งจุดศูนย์อะ
แต่ชอบแผนไอ้บ๊อบด้วยที่แบบว่าชอบเล่นกับใครแล้วก็ชอบบอกว่าไอเนี่ยแผนไอ้บ๊อบอะชอบเล่นกับใครแล้วก็ชอบบอกว่ากูไม่กดกล่องกูไม่ใช้ของเว้ยให้มันมาใช้คนเดียวใช่ปะพอสักพักพอมาเล่นกับพอมาเล่นพอมาเล่นตอรี่ใช่ปะก็จะเอาคำเนี้ยมาด่าเขาในไฟอะไอ้เหี้ยบ๊อบอะ กูเห็นแม่งใช้โคตรบ่อยอะ
งั้น Freedom ต้องเพิ่มจำนวนใบไหมไม่งั้นเล่นกันยี่สิบใบสองไฟก็จบแล้วคือคือต้องบอกอย่างนี้ว่า Freedom มาตอนนี้มันจะเป็นรูปแบบของ support อยู่แล้วกฎในประเทศอ่ะมันเป็นกฎของแอดมิน มันเป็นกฎของประเทศเว้ยซึ่งตอนเนี้ยถ้าเขาเปลี่ยนเป็นมีสภาแล้วอ่ะทุกอย่างอ่ะมันจะโดนมันจะโดนปรับเปลี่ยนง่ายมาก เพราะว่ามีอะไรเราก็ ไปติดต่อไปติดต่อสภาโดยตรง แต่ทีเนี้ยมันไม่มีสภาใช่ป่ะอ่ะเราไปติดต่อ support support ไปติดต่อแอดมิน อีกทีนึงใช่ไหม อ่ะเขาก็คุยประชุมกันกว่าจะออกมติมาแล้วก็ต้องไปให้ support อีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ยมัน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 จะดูแบบ เข้าใจไหมมันจะดูแบบไม่ มันจะดูช้าต้องบอกอย่างนี้ดีกว่ามันจะช้าถึงถึงบอกไงครับว่าสมมุติถ้ามันมีสภาเข้ามาทุกอย่างมันจะเร็ว มันจะเร็วมาก ตอนนี้ทุกอย่างมันดูช้าอยู่
ไม่เกี่ยวไม่กอดไอ้เหี้ยกูอยากออกเลยว่ะ กูอยากเลิกอะ กูอยากเลิกอะเอาจริงนะเว้ยคือคือคือมันโทษผมไม่ได้นะเพราะว่าผมมาเพิ่งกลับมาเว้ยผมเพิ่งกลับมาเลยเว้ยผมแทบไม่เข้าเมืองเลยอะผมเพิ่งกลับมาแต่แต่พวกมันอะอยู่กันทุกวันอะอยู่กันพร้อมเล่นอะแล้วก็แล้วก็หา
มีใครเกมยังอ่ะ
story มาด้วยอะนึกภาพปะคนหา story มาด้วยอะไอ้เหี้ยมึงควรจะต้องเตรียมของทุกๆอย่างเพื่อที่จะพร้อมเล่นน่ะ แล้วก็มึงก็มาบอกกูแค่ว่าเออพี่เซิร์กมี story นะ
รอมาหากูคันหนึ่งนะ
ต้องเล่นนะ
อยู่ทางเหมืองอยู่เหมือง
แต่ไม่ใช่กูแน่นอนที่มันต้องมานั่ง recheck อะนึกภาพปะต้องไม่ใช่ผมแน่นอนที่ต้องมาบอกว่าเฮ้ย อี พี เตรียมยังถุงห่อเตรียมยังเพราะว่าผมไม่ได้หา story มานึกภาพปะคือผมเข้ามาปุ๊บโดนยัดยัดยัดมือชกเลยว่าเออ มึงต้องเล่น story นี้นะ คือกูก็ยังไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยเกิดเรื่องเหี้ยอะไรขึ้นกูก็ยังไม่รู้เลยมึงทะเลาะอะไรกันเนี่ย
แล้วดีจีถ้ามันชนะอะกูบอกเลยเหี้ย
แต่หาคลิปไม่มี งงมาก
ไฟแบบว่าท่วมกระบาลอะตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยต่อไปมันก็หาที่ระบายมันเล็งกับ เจ เค แล้วแหละไอ้เหี้ยดีจีอะไอสัตว์
แม่งอยากเล่นทุกอย่างแต่แม่งไม่มีของสักอย่าง
คุยเหอะ
นี่ถ้าตำรวจมาเนี่ยไอ้นี่เกมแล้วเนี่ย
ทันได้แล้วใช่ป่ะหรือยังไงจะได้กิน
อยากให้ของขึ้นง่ายจะได้มีความเอออยากให้ของใช่ใช่ผมก็ยังอยากเหมือนกัน
มันมันถือในตัวได้เท่าไหร่นะหนึ่งเหรอ มันถือในตัวได้เท่าไหร่อะ ลูกอะ อี เอ็ม บี อะ
ในเมืองมึงนอนไล่บ้ายบ๊อบ
อี พี มันมีจำกัดการใช้ปะไม่มีปะใช้ได้เรื่อยๆปะ
ไม่ไม่กู
อี พี อ่ะ
ไม่กูเล่น
น่าใช้ได้เรื่อยๆปะฟรีดอมอ่ะ ใครมีเท่าไหร่ก็กดได้เท่านั้นเลย อี พี อ่ะใช่ไหม
แต่น่าจะเออไม่กี่คนคิดว่า
ผมว่าน่าจะเออเยอะว่ะ เพราะมันเล่นแบบมันอุ้มเงินง่ายมากอะทีเนี้ย
ก่อนจะถาม อี พี น้องมีเงินแดงถึงห้าห้าพันไหม แล้วมึงจะมี story ทำไม อ่า กูถาม มันอยากกะตีมึงมึงก็ก้มมันอะก้มอะก้มต่ำอะมึงโทษพี่ดีจีพี่โทษพี่ เสียศักดิ์ศรีในเกมมึงเสียไปไอสัตว์ มึงจะเท่ไปแอคไทยอะ ในเกม
เดี๋ยวเลย
เพื่อนอยู่แถว
แท็กอยู่ที่ผมนะแท็กอยู่ที่ผมนะ
เฮียคนอย่างแน่นอะ
เออเจฟจะเข้าทางไหนเมืองอะ
ตอนนี้ผมกำลังเข้าเมืองฝั่งขวาครับฝั่งแท็กซี่เก่า อยู่ผมสามสี่คันเลยผมลากเขาอยู่นะทุกคนต้องสบายนะตอนนี้นะ
เชียลากตำรวจด้วยอะ
อยู่ปั๊มดีจีครับ
ตำรวจสิบแปดมันไม่สบายขนาดนั้น
ไปไปไปที่อื่นก็ได้เดี๋ยวเรียก
เยสไมโนหนึ่งเบสบันว่ะ ไมโนหนึ่ง เซอร์เจรีละ
ประมาณหกนาทีนะ
พี่จุกฝากฟ้านะผมจะวาร์ปไปนะ
ตรวจนะ
เชียคนดีจีอย่างแน่นน่ะ สิบเก้าคนน่ะ
เข้าเมืองอยู่เส้นอาตึกลุงนะครับ
ตำรวจไล่ผมเมืองเมืองบนมึงหรือเปล่าก
ำลังไปกำลังไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังไปเดี๋ยวกูไปบอกให้ตำรวจถอยให้กูรถตำรวจ
ไม่แบบบอกว่าผมขอไม้แรกผมขอไม้แรกแล้วมึงขับยิงโยนอ่ะ
ไอพี่ได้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 
การแล้วกดตะโกนนะ
เขาเหมืองนะฮอฮอลำหนึ่งเขาเหมืองโดนแท็กอยู่
เพื่อนสองคันไล่อยู่
แต่ว่าไม่มีภาคพื้นนะ
ที่มันง่ายมันก็ง่ายเกินที่มันยากมันก็ยากเกินไอ้เหี้ยมึงจะเอาไงกันแน่ เขาปรับให้แบบ สุดๆแล้วนะเว้ยอันเนี้ยไอ้เหี้ยตอนแรกอะตอนแรกอะยากยากสนุกแต่นี้ง่ายไปก็ อุ้ยมันง่ายไปอะลุง ไอ้เหี้ยจะสรุปมึงจะเอาอะไรกันแน่มึงจะเอาง่ายหรือมึงจะเอายากวะ ฮะ ไอ้เหี้ย
เจอตำรวจอยู่ปั๊มไดโนเสาร์ครับ
ไหนแล้วเขาต้อง
ผมสามคันนะตอนนี้
ไปเจ็บ อยู่แถวตลาดกลาง
อึบนึง หกนาทีอึบนึง
มีญาติอยู่คันหนึ่งอยู่แถวเขา เขาตกกุ้งอ่ะ
ผมอยู่เดี๋ยวผมอยู่เขาอีโค
ตรงไหน
ตำรวจยังตามนะ
ไอ
อยู่ร้านรถ
ไหน
ริมทะเลลงไปริมทะเล
โอเคโอเค
ผมกำลังไปปั๊มดีจีนะครับกำลังไปปั๊มดีจีนะกำลังออกนอกเมืองแท็กอยู่กับผมคันหนึ่ง
แต่ผมมองว่าแบบเนี้ยกำลังดีแบบเนี้ยกำลังดีแล้ว
ทางริมทะเลไหมครับ
แบบเนี้ยดีแล้ว
น่าจะออกครับน่าจะออกเพราะว่าตลอตอนนี้ดึงแท็กเขาอยู่อ่ะ
สี่นาที สักจะเออ
เวลาคุกันด้วยแถวเขาอะไรอย่างอะเขาตายอะเขาตาย
มึงมึงส่งโลมาให้หน่อยได้ปะถ้ามึงว่างถ้าไม่ได้ไล่อะ
ตลอไปไหนแล้ว
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
อยู่อยู่เพื่อนเพื่อน
ตอนนี้อยู่บ้านอินเวดนะอยู่บ้านอินเวด
หลังไปเลยซ้ายหลังไปเลยซ้าย
ตลอนะผมโดนหนึ่งยางแล้วแท็กแม่งโคตรโกงเลย
เป็นคันหนึ่งอยู่ตรงเขาตกตกปลา
แต่ตำรวจโคตร
เรื่อยๆไปเรื่อยอ่ะสปอตจุดก็พอ
อีกสองอีกสี่นาทีนะอีกสี่นาทีนะ
ไอ้ตีมันทำอะไรอะ
นี่มันดับมันเฮทั้งนั้นเลยนี่
คิวศูนย์เน็ตหนึ่งอยู่นะก็
แข่งอ่ะ
อาจจะเป็นมือปืนหรือเปล่าแบบนี้แต่เห็นถือหมัดอยู่นะ หรือยังไงหรือเป็นมือสนับ อ้าวลง อี พีเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับยังไงฮะโจโฉเหมือนรอจังหวะอยู่
อะไรแข่งกันวะน่ะ
แล้วพี่ถามพี่ถามตรงๆแล้วมันสนุก
ไม่รู้ว่ารออะไรอยู่เหมือนกันตอนนี้
เหมือนจะรอโฉบเพื่อนเหมือนเหมือนจะเป็นคนสั่งแผนแล้ววางเป็นคนวาง
มันสนุกกว่านี่ปะ
zero point หรือเปล่า
มันสนุกกว่าแข่งปกติไหมครับทุกคนกติกาปกติที่เราที่เราเจอกันอะกติกาที่แบบแบ่งพวกไป drop แล้วก็ยึดธงอะ พี่อยากรู้จังเลยว่าอันเนี้ยสนุกกว่าไหม
วิ่งกับเพื่อนแล้วก็วิ่งหนี
อยู่กำลังไปเลเวลกำลังไป
แต่วันนี้ดึกๆโยกระปองนะครับ โยกระปองโยกระปองโยกระปองผมอยากเล่นให้จบเว้ย ดึกๆเล่นโยกระปองแล้วก็พอโยกระปองเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาเล่นพวกอมองอมองอัดกัน เล่นเกมกับพวกไอ้ตอส
แต่อย่าว่าเลยนะผมยังไม่ได้เตรียมของเลยเชื่อปะผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ร้านเกมดึก
ผมจะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ กับตัวละครผมอะ มัวแต่เสพข่าวอะ ไม่เล่นเลย แล้วก็เล่น พี โอ อี ตอนหยุดสิ้นเดือนอะนะ
ๆแข่งวันเดย์ในตำนานไม่สร้างต่อแล้วหรอ
น่าจะเออประมาณสัก
โว้ย
สิบคนปะ
มึงอย่าพูดถึงได้ป่ะไอ้เหี้ย
ถึงไหม น่าจะถึงอยู่นะ
โว้ย มึงอย่าพูดถึงได้ไหมอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคิดละฮาว่ะไอ้เหี้ย คิดละตลก
เฮ้ยหลวมมาช่วยแล้วหลวมโอเค
อยู่อุตสาหกรรมคันหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ตามึงมึงกินผักบุ้งบ้างไหมวะตำรวจ อ่ะเฮ้ยตำรวจมึงกินผักบุ้งบ้างไหมดิ โอ้โห
มึงก็ดูชื่อแก๊กดิวันเดย์อ่ะไอ้เหี้ยมึงก็ดูชื่อแก๊กดิ
แม่งเหินข้ามเขาไปอ่ะ จะจะจะจูบกันอยู่แล้ว แม่งมองไม่เห็น ไม่ต้องช่วยกูละเดี๋ยวกูไป กูไป reset ใหม่ละไอ้เหี้ย ไม่ต้องละน้อง
ข่าวตอนนี้เป็นไงบ้างวะไอ้เหี้ย
ขอบใจมากในการขยันขันแข็ง
ข่าวเป็นไงบ้างวะ
นายเยี่ยมมาก
โอริโอ
เยี่ยมสุด
ยังไม่มีอะไรอัปเดตรอพี่กันกลับประเทศไทย
เยี่ยมเลย มามามาเอาจริงเอาจริง เดี๋ยวรอบนี้
เอาจริงๆเว้ยมันอยู่ที่สังคมเว้ยเอาจริงๆอ่ะมันอยู่ที่สังคมเพื่อนล้วนๆเลย
หนึ่งนาที <laughs> ตำรวจบอกเมืองนี้มีแต่มะเขือเทศ เน้นหน้าใสอะแต่ตาเสีย <laughs> เฮ้ยโดนโดนน้อยอยู่ไม่เป็นไรไม่แย่ not bad เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ชิล แรงผลักดัน ให้น้องๆ
อยู่ที่สังคมเพื่อนเว้ย ถามว่าเกมมีส่วนไหมผมมองว่ามันมีแหละแต่ว่ามันก็ไม่
เริ่มใหม่ เมื่อกี้ชนะขาดขาดเลยนะแต่
ไม่ไม่ทั้งหมดอะ
ไม่ได้เพราะว่าเหมือนเหมือนหนูที่ติด ติดกับดักอะ ทำอะไรไม่ได้ตีเขาแล้วเขาก็แอบเอาปืนมายิงแล้วก็แล้วก็ชุบแล้วก็ตีเขาแล้วก็เอาปืนแอบมายิงแล้วก็ชุบอยู่งั้นอะ ลูปมรณะ มันไม่ไหวหรอก เริ่มใหม่
อุ้ย เชี่ย สัตว์อย่างเทพช็อตนี้ ฝีมือ ฝีมือเลยช็อตเนี้ย
ผมเล่นปืนว่ะ ตอนนี้ ชิว
เออแล้ว
โอเค
โอ้ยเฮีย
ใช้ได้เลยว่ะเฮ้ยขอถามหน่อยดิว่าเล่นตอรี่กันอ่ะมึงอยากเล่นจริงมั้ยวะมึงไม่มี อี พี ได้ไงอ่ะ
บอกแล้วเราน่าจะ
ห่วยโคตรกากเลยเฮีย
พี่พี่เซิร์
อะไรวะ
จะโดนตรงจุดตมเลย
ไม่มันก็ต้องเตรียมหรือเปล่าหมายถึงว่าเราอยู่เลเวลล่างเมื่อกี้มันไม่มีใครเตรียมอะไรเลยเหรอวะ
ไอ้มันมันต้องไปครับที่อำนวยได้ที่เดียวพี่
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกเพื่อนหรืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าพวกมึงเตรียมกันแล้วมึงอยากเล่นตอรี่เว้ยกูเพิ่งกลับมาเว้ยกูไม่รู้หรอกว่ามึงมึงตีกันขนาดไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เจอเจอคอยบ๊อบเจอคอยบ๊อบ
อยู่มะเขือแล้วถึงมะเขือ
ผมอยู่ผมอยู่เมืองบน
กี่ใบวะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสวนมันสวนไม่อยู่อ่ะ
เล่นกันกี่ใบอ่ะ
ที่แปดสีดำ
เก้าศูนย์
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
เฮียรอบเดียวเก้าศูนย์อ่ะ
สองคนนะ
รอบเดียวอ่ะ
อยู่ตรงมะเขือเทศอยู่ตรงมะเขือ
รอบเดียวคือเก้าศูนย์อ่ะ
อันดับแรก
เฮ้ยมีคนบอกว่าซื้อสองหมื่นห้าแถมข้าวสารไหมครับ
ตามนี้
ไอ้นี่หวังซื้อหวังข้าวสารนะนี่
ซี พี ยู ตรงนี้
จัดไหว
พี่ตอนพี่เครียดเลย
เครียดน้องนิดหน่อย อย่าไปทุกอย่าไปเครียด
เฮ้ยเฮีย เฮีย
ใครมันเอาไปทำวะไอ้เหี้ย
เฮียโคตรเพอ
เครียดน้องนิดหน่อย อย่าไปทุกอย่าไปเครียดมึงดูมันไปทำดิ
เฮียอย่างเพออ่ะ
แล้วมีลูกกูแบบโอ้โหดูภาพดิ
โคตรเพออ่ะ
โอ้โห สิบล้อ
ริโอครับ
จัดไหว
ใหญ่กว่า
สี่แสนหนึ่งฮะ โอ้โหมันแพงจังวะ
ปึ้งเออปึ้งเออ เอ้ยปึ้งเออ
แบบ ประสบการณ์เคยโดดมาสิบรอบ
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
เมื่อวานมั่นใจจัดเลยไม่ใช่เหรอวะเฮียแต่ละคนอะ เฮ้ยไอสัตว์ไอเหี้ยทับมึงมาเตรียม อี เอ็ม พี มาเลยนะรอบเนี้ย
ไม่ผมหลุดนะหลุดปั๊มแล้วเกี่ยวนะมันมาเยอะมากเลย
แล้วมึงหลุดได้ยังไงวะเฮ้ย
อี เอ็ม พี น่าจะมีแค่ผมมั้งพี่เซิร์ฟลูกเดียว
เออสุดยอดว่ะ
ผมเล่นปืนข้างบนผม
เอ้ยเต๋ยแล้วมึงไม่ได้คราฟ อี เอ็ม พี หรอวะเต๋ย
ช้าไปเมื่อวานพี่แล้วใช้ไปสองลูกแล้วน้องมันไม่ได้รีพี่
เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้ได้รีเลเวลล่างมึงไม่พูดอ่ะ
เด้
ใช้ได้ว่ะ
คำตอบเยี่ยมคือดีที่สุด
ถ้าเมื่อกี้กูรู้ว่าไม่มี อี เอ็ม พี กูไม่เล่นนะเว้ย
คำตอบเยี่ยมคือดีที่สุดเอาเซิร์กโดดร่มแล้วจ้ายาฮู
รวมไหนกันรวมไหนกัน
มึงอยู่ไหนกันล่ะตอนเนี้ย
เอาไม่มีร่ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยบัก
ผมลงเมืองบนได้อะ
เฮ้ยกูบักไอ้เหี้ยแล้วล่มกูบักทำไงวะ นายกมันจะช่วยกูปะ
มันกรุ๊ปใหญ่มันไปอยู่นะพี่
ไม่ไม่ไม่ถ้ากูล่มล่มบักกูนายกจะช่วยกูปะ
ใหม่พี่โดนใหม่เขาจะเขาจะดึงไปไอ้นี่เลย
เฮ้ย แล้วไอ้ที่เราวาร์ปมารวมกันเรามีไหมไอ้ที่ที่ลุงใช้อ่ะ
ผมมีอัน
แล้วถ้าเรากดแล้วเราจะมาหากันปะ
เราจะไปอยู่กระลาดด้วยกันพี่กระลาดสักกระลาดหนึ่ง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวรอเรารอครบสิบแปดก่อนแล้วกันแล้วค่อยกด
ผมลงเมืองบนนะผมลงรถ
มึงแอบไปก่อนเลยมึงแอบไปก่อนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลของกูก็เป็น ยู ไอ ดี Stream อ่ะ ข้างหลังอ่ะ ยู ไอ ดี Stream
เฮ้ยตอนนี้มีใครอยู่เวลบนปะ
ผมไปผมกำลังไปกำลังไป
ดีจีอย่างลั่นอ่ะ ดีจีลั่นจัดเฮีย
อยู่ในตู้เนี่ยพี่เดินเข้ามาเลยในตู้เนี่ยพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แขนซ้ายสักมังกร
พี่พี่คูดหรือใครวะที่ทำ
อย่าดึงหัวงอกหลุดเลย
ที่ปั๊มอะไร
ไป reset ถุงห่อ reset ของ reset
เอาวิ่งหนีเอาเอาไปหมกมาได้โคตรไกลอ่ะ
ไม่ใหม่
มีกบสีฟ้าขาว
เกิดทะเลทราย ทะเลทราย
ใช่
ที่เนี่ยที่เพื่อนเขาสั่งลงแล้วอ่ะทำไมคนที่เป็นไฟแล้วถึงไม่ลงเลย ขับรถชนกันอยู่เลย ดีนะที่กลับมาได้อ่ะ
เมื่อกี้ตรงกลางแอบบังนะผมรู้สึกอ่ะ
ไม่
ตรงกลาง
ไปตีตอนเวทวิ่งเอาศพทิ้งอย่างเดียวเลย
อยู่ข้างใน
ไอ้นี่กูจะบอกไว้ก่อนนะเวลา
หันซ้าย เจอแต่มัน
เวลามึงเวลามึงสลบอ่ะมึงมองซ้ายกวาดสายตาดีๆดูเพื่อนเลยมึงไม่ต้องดูแม่งวิ่งไปกักไหนอะมึงดูรอบๆตัวมึงอะ ว่าเราไปกักไหนพอมึงฟื้นแล้วมึงจะได้รู้ว่าเพื่อนมึงอยู่ไหนเว้ยแล้วมึงลองไปเช็คดู
โรงพยาบาลมันมีสรุปปะ
ปล่อยเลยไปเลย
เลยไปเลยไม่ต้องหลุดเราไฟใหญ่เลย
วันนี้ของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีแล้วไง
เข้าไปหาเอาก็ได้ หรือว่าจะเอา take สองสยองขวัญเราเนี่ยเราเหลือยี่สิบเนี่ย
เอาดิสองอยู่แล้ว
ไปนะ เอาเลย
ไม่มันก็ต้องรีบ reset อะต้องรีบ reset เอา
ได้
ไม่มัน
ไปดู
มันกี่คน
ไปดู
ไฟเล็กกันดิ
ก่อน
ไม่มันมีกี่เคสมันมีกี่เคส
ไปอยู่ในเมืองไง
มันมันน่าจะเหลือประมาณสิบสิบสองครับ
ไม่หมายถึงนะไอ้ที่เราจะจะไปเอามันเนี่ย take สองเนี่ยมันมันอยู่ได้อยู่ตรงไหนพร้อมกันบ้างหรือเปล่า
เราหาใหม่เลยครับบ๊อบ
เออ
อยู่โรงพยาบาลนี่ไงพี่
ถ้ามันอยู่ให้เห็นอะ
บ้าน
มันอยู่ตัวสองตัวเองอันนั้นอะทำไมเสียงกระตุกอะเป็น
แล้วก็ย้ำนะถ้าเพื่อนสั่งลงอ่ะคนที่ใช่ไหม
ได้ยินมาอย่างไรเอาเลย
จุดเดียวกัน
อ้าวแล้วอย่างนี้ทำไงอะ
คือแบบเราอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่ในคุกอย่างเงี้ย
โอเค พี่เซิร์ครับ รีเมคผมได้เลย
โอ้แล้วกูจะล่มขายไหมนี่ฮะตะวันน้อยกอยใจโอเค
สองหกศูนย์หก
แกนี่กันล่มบัก
แต่มันต้องรออีกสามนาทีเหรอวะ
เฮ้ย แต่ตอนเนี้ยมีใครจะพอไปครับเอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวรอรวมด้วยกันแล้วก็ไปครับเลย
เดี๋ยว
ผมจะค้าแต่ว่าเพื่อนจะไปผมไม่กล้าขัดนะขอโทษพี่
เออมึงต้องขัดดีน้อง มันไม่มีพีเยี่ยมึงบอกกูก่อนก็ได้ มันสู้ไม่ได้เว้ย มึงมึงเหมือนแบบมึงตีมันตายแล้วมันก็เอารถ